เห็นกบเห็นหยังเนี่ยบ่ พื้นที่ยังสีน่าสิมีกบเนาะมันดินโลมๆดิ <laughs> เอ้า พนักงานเสือแดงเพิ่นมาซอยบ่
ของคนอยู่ฟังอยู่ด้วย
โอ้โอ้นี่นี่นี่อันนี้ เออ เอาคือมีรถไถคันหนึงจอดอยู่หั่น
รถลาก
เอาไว้หาลากไว้ติลม ป้าดเฮ็ดงานแบบนี้สเปรย์สำรองเลยตัวนี้ บ่
อะไรยังงานหลากไปครับ
<laughs> คาดตลาดกันอยู่นี่แล้วดิ ดินอยู่นี่ดินแถวนี้ก็ยังซุ่มอยู่เนาะ อ่ะพาพี่น้องมาเบิ่งรถอัดเฟืองเสียหนุ่ยครับ เหมือนนั้นทายไว้บ่ได้หยังเลยคลิปเสียไปซื่อๆ น่าเสียดาย เอาล่ะเบิ่งเดี๋ยวมีคอนเทนต์แล้วพี่น้อง มีโอกาสลมนะครับดินยังเหลี่ยอยู่ โอ้หล่อพอหมุนเลยพี่น้อง โอ้ดินมัน ดูดินครับ ดูดินนะนี่ เอาเอาดีๆเดี๋ยวเอา เอาการเห็นงานครับมันก็มียากมีง่ายครับ ตอนยากก็มีตอนง่ายก็มีนะครับ ไม่มีอะไรที่ง่ายไปทุกอย่างนะครับ ลูกค้ามานำรถอัดเฟืองครับ รถไถเจ้าหัวเป็นคนขับมา โอ้โห โอ้สิปีใหม่แล้วดินยังบ่ทันแห้งอยู่ แต่ว่า ไอตอนนี้มันก็เล็กๆเองนะ โอ้ถ้าเจอดินอย่างนี้เหนื่อยครับ โอ้เสียงรถหนักคักเลยพี่น้องเลย ตอนนี้เปลืองน้ำมันเต็มพิกัดเลย เปลืองน้ำมันคักเลยครับพี่น้อง เอ่อแต่ว่าก็คือว่าแหละครับบ่มาเฮ็ดก็บ่ได้นะครับเพราะว่า พี่น้องบ่อยากให้อัดเนาะ เพราะว่าพื้นที่ ข้างบนพุ่นอัดเบิดแล้วครับ แกอัดหมดแล้วนะครับ พื้นที่ดินแข็งหมดแล้วครับเหลือแต่ ต่ำลงมาก็อย่างนี้แหละครับ โอ้ต้มผงเป็นปีกเลย เอาเหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบเหยียบเหยียบไปเลยเหยียบไปเลย โอ้ดูดูรอยรูดครับ มึงได้ไปลองห้อยมันหูดครับ เขามีรถไถอีกคันสแปร์ไว้เลยนะครับเนี่ย นู่นครับ ในลมไม้เห็นไหมครับ นู่นครับ เวลาติดแล้วดึงเลยครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรอธิบายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยรู้เรื่องรถอัดเฟืองเลยนะ ไอ้รถอัดเฟืองนี่นะครับ บ้านผมเรียกรถอัดเฟืองนะไม่ใช่รถอัดฟางนะครับนี่รถอัดเฟืองนะครับ ยิ่งยืนนานก็ไม่ได้ด้วยไม่ใช่หนังจีนนะครับผมปวดขา ก็ว่างก็เลยออกมาถ่ายให้ดูนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับไม่ได้เปิดร้านเนาะ ได้ยินเสียงอยู่ แถวหลังบ้าน ผมถ่ายไว้อยู่คลิปนึง อยู่ติดบ้านเลยแต่ว่าคลิปมันใช้ไม่ได้นะครับก็เลย ไม่ได้ลงนะครับ ก็น่าจะเสร็จแล้วสำหรับแปลงนี้นะ เพราะว่าแกจะเก็บขอบสุดท้ายนะครับ ก็ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ